สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยผมชื่อเกิดนะวันนี้เนี่ยเรากลับไปเกมของ Home Sweet Home Survive นะครับผมนะไม่ได้เล่นนานแล้วนะวันนี้เรามาอยู่กับยูริ Pink Ranger นั่นเองนะครับผมนะเย้ยูริ Pink Ranger มาปฏิบัติการแล้วค่ะ <laughs> สุ่มได้มาฟรีๆแล้วผมนะจากหม้อละโมบที่เขาแจกเนื่องจากวันที่มัน login ไม่ได้นะผมจำไม่ผิดนะแต่ผมไม่ได้เล่นนะวันนั้นอะแต่ผมก็ได้รับแจกก็เหวอเหมือนกันทำไมได้วะแต่ที่แน่คือสุ่มได้ฟรีอะ แบบดีใจมากๆเลยเว้ยทุกคนคือแบบโอ้โหแทบกรี๊ดลั่นบ้านวันนั้นนะ <laughs> กูได้ได้ไงกูงงมากอ่ะ มึงหยุดกด โอ้ยหยุดได้แล้ว จะกดหยุดทำหาอะไรเรา เสียเวลารอนะยังอีก แหมเสียเวลารอโอ้ย ก็ก่อนไปชมคลิปนี้หรือจะกดไลค์คลิปนี้ใครที่ไม่กด subscribe ช่วยกดไลค์กดใจกดยังกดแล้วก็ไปชมกันเลยครับผม เหมือนจะเป็นด่านหนองน้ำนะฟังจากเสียง นั่นแน่ ใจจริงด้วย แบบโอ้ก่อนอื่นเปิดประตูก่อนโอ้แหลก เก็บขวามาก่อนขอ save ไอ้ stack ไอ้นี่แป๊บนึงนะ stack ไอ้กล้อง มันเล่นค่อนข้างนานแล้วนะผมนะยิ่งเซอร์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยคือไม่ได้เล่นเลยเว้ยคือเล่นแต่ผีส่วนใหญ่ฮะเกมเนี่ยนะ มีโดดตู้ด้วยเหรอผมลืมแล้วผมมี perk โดดตู้เลย <laughs> คือไม่ได้ซื้อ perk ใหม่เลยอะ แล้ว perk อีก perk นึงเป็น perk อะไรเอ่ยเซอร์อะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่แป้งนะจริงๆเขาไม่ได้ชื่อแป้งแต่ผมอยากเรียกแป้งอ่ะ มันติดปากมากกว่าอุ้ยโอ้โหเจ๊พาย อุ้ยมาเป็นกบเลยตะมุตะมิ กระปะดิไม่ใช่กบโอ้ไม่นึกว่าจะได้เจอ โอ้โหไม่ได้เล่นนานเธอเนี่ยทำให้เราสิเธอ ประตูมันพังประตูบ้านกลางแล้วด้วย
วังเวงอย่างนี้
ใครไม่มาแบบใครแม่งไม่มาเปิดประตูบ้านกลางวะ เอ้ยโดนตีโอ้โหเจ็บจะเจ็บปะเนี่ย เฮ้ยโอ้โหโดนเวละตายกูตาย เรียกสภาพแล้วผมตาย ตีอะครับที่หน้า ทิ้งก่อน เปลืองของเอ้ยไม่โดนยังก่อนแต่มัน stamina หมด ไม่โดนไม่โดน แบลบ เข้าไปดิจ้าโอ้โดนหน้าผม เอ้ยไม่ข่าวนะแย่ละตายไม่มีการแตกนะ เอ้ยยังก่อนยังก่อน เอ้ยเรียบร้อย <laughs> ไม่ได้เล่นนานนะเขาเล่นแต่ผีก็ไม่ได้เล่นเซิร์ฟมาหน่อย โอ้โห โอ้โหตายเลย เอ้ยโอ้ย
เวรแล้วไงกู
เวรแล้วไงกู ไม่เสร็จหรอกเพื่อน เจอผีพายเล่นเป็นเฉยเลยอะไรวะเนี่ย คนเกาหลีนะผมนะดูจากชื่อแล้ว วิขอบคุณครับพี่แป้ง เฮ้ยหมวกน่ารักจังเลยอะแต่ทำไมหน้าตัวละครเหมือนกันวะนะ หน้าแกหล่อนมาก อาริกาโตโกไซมัสขอบคุณครับ เข้าตู้แป๊บนึงไว้เจอกันไม่ใช่ต้องการ อยู่ข้างล่างใช่ปะโอเค หายาก่อนยูริต้องการยาใครมียาให้ยูริไหมอะ เก็บไปสิโอ้ยพังประตู นั่นกูว่าเชียวว่ากูโดนต่อเสียงมันใกล้ๆหลัง เอ้ยยาจะยาแล้ว ปิดประตูตอนไหนวะผมว่าผมไม่ได้เปิดประตูแล้วแต่ไม่เป็นไรฮิวเลยยี เรียบร้อยขอบคุณครับ ให้ผมไปเล่นหน่อยนะขอร้องละคุณพี่พลาย แม่มันดุจังเลยว่าพลายตัวนี้เนี่ยดุอย่างกับหมาเลยแม่เจ้า มีอะไรในกล่องนี้นะสายสิญจน์ พังประตูแป๊บ พังก่อนไม่รอแล้วนะ มีคนวิ่งมา เปิดประตูด้วย มันตีแบบรัวๆเลยอะอะไรวะนะ เขาล่าใครอยู่เหรอ นี่ไม้อะไรอะ ไม้หนึ่งเหมือนกันวะ เปิดกล่องสิไม่ได้เล่นนานแล้วปุ่ม E กดไม่ค่อยโดนนะ <laughs> นี่พอโดลี่ว่ะ หรือเหมือนจะบั๊กไอ้นี่ยังไม่แก้ป่ะเนี่ยไอ้บั๊กไอ้ ไม่ขึ้นเนี่ย อ๋อมันวิธีเดียวดีกว่าถูกแล้วถูกแล้ว เอ้ยเดี๋ยวก่อน อุ้ยตายแล้ว เอายันไปนี่ฮะ เฮ้ยเอาเตมิน่าดีกว่า คนวิ่งไปเก็บวิญญาณแล้วน่ะ เขาคือใครกัน แล้ววิ่งมาเจอกัน โอ้โหเขามีไอ้นี่อ่ะเขา perk ว่าชื่ออะไรนะไอ้ที่กดเกาะแล้วพังประตูได้เลยอ่ะลืมชื่อ perk อย่าละ เครื่องในเครื่องเดียวเองไว้ทุกคนจะออกได้ไหมในวันนี้ โอ้ยเก็บสิของมันเก็บยากจังวะนะ99ยังอ่ะ โอ้ยัง เยอะๆสวดก่อนสวดก่อน สวดก่อนสวดโอ้ยลืมว่ามันกด E Q ดีกว่าเวรกรรมไม่ได้เล่นนานเล่นแต่ผี สวดก่อนนะจ๊ะสวดก่อนไม่รอแล้วนะ ยูริพิเลเจอร์ต้องมาทำภารกิจสวดมนต์เพื่อหนีก่อน สวดเลยเรา E Q E เอ้ยเพื่อนๆกำลังขึ้นไปที่ที่สองอะ สวย E Q E สวยขึ้นไปที่สองแล้วครับผมนะ แล้วสวดตรงนี้ไว้ก่อนให้มัน99นะ มันต้องติด99หรือติดเลยวะ โอตายอีกแล้ว E E แม่ง พระเจ้าช่วยไม่กอดแบงไอ้นี่มาเลยวันด้ามาซิมอฟแย่แล้วไปแล้วเด้อไว้เจอกันไม่ใช่ต้องการนี้ กูเพิ่งฮิวมาเอง อ้าว อ้าวแล้วไงมียาไหมแล้วใครเอ้ยนี่ไงเซมิน่า อยากได้ยาดูอยากได้ยาจังเลยนี้ยาอยู่ไหนโอ้ใคร ไม่มีใครไปเอาวิญญาณพี่ยาขึ้นมาอีกเหรอ ให้ผมไปเอาวิญญาณยาขึ้นมาก็ได้ เดี๋ยวขอหาก่อนเผื่อได้ยา เอ้ยโอ้โหได้เหมือนจับวางสวยแล้วครับอะไรก็ตกกระแสมัดงาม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  อร่อย ฉีดยาแล้วฉีดซิโนแวคแล้วเย้ ที่เหลือก็ไปเจอกันในนรก เอ้ยเขาอยู่นี่ก็อยู่นี่พอดีเลยวิ่งออกวิ่งฉีกวิ่งฉีก ใครวิ่งเจ็บเนี่ยไอ้ยามกัน ชุบก่อน ชุบก่อนนะโมนะโมตื่นมาเหอะเพื่อนมาช่วยกันทำพิธีหน่อยพิธีไม่ขึ้นเลยเนี่ยแค่สอบพิธีเอง เสียงกานี่แหละมันร้องดังอ้อ เอ้ยไม่โดนผมไม่โดนกูหรอกกูพูดเลยเอ้ยมันเปิดกับมัน ไม่โดนเฉยอะไรวะเนี่ย ไอ้พวกเร็วด้วยว่ะ หมดแล้วดีกว่ากดเพลินไปหน่อย โอ้ยกูตาย กูตายดูทรงแล้วกูตาย ไม้หนึ่งก็มาไม้หนึ่งก็เอาโอ้ยตีไม่โดน ตาย ตีไปก่อนเดี๋ยวสิเอ้ย เอ้ยหนีหนีหนีจุ๊บจุ๊บจุ๊บแหละเรียบร้อย ลาก่อนไม่เจอกันใหม่ในนรก ไม่ได้เล่นนานนะ มาเล่นยากจังวะ โอ้โหผ่านหน้ายาแบบอย่างนี้ ก็สกิลจบไปก่อนแล้วกันนะอุ้ยบทแบบน้าเป็นสมอง ถ้าว่าไปกดไลค์กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะผมนะที่คิดไว้ละแต่ทีนี้ขอตัวไปฝึกเล่นก่อนนะผมนะไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ